สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ในช่องนาคาเสริมทรัพย์ ในคลิปนี้นะหมอภูมิก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาคนที่เกิดในวันอังคารประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ฝากเข้าไป Follow Fanpage นาคาเสริมทรัพย์ด้วยนะครับในช่องทาง Facebook เนาะเพราะว่าภูมิอาจจะเข้าไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารหรือเข้าไปไลฟ์สดในที่ในในในช่องทาง Facebook นะครับเพราะว่าอาจจะมีเวลาน้อยในการทำคลิปในช่วง หลังๆมานี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าภูมิติดเรียนต่อด้วยนะครับแล้วก็ทำภารกิจด้วยเนาะอาจจะไม่ค่อยมีเวลามากสักเท่าไหร่นะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะในเดือนกันยายนนี้นะครับไพ่ขึ้นมาค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับแต่เราจะมาพูดเรื่องของเอ่อที่มันเด่นๆกันก่อนแล้วกันเนาะก็คือในเรื่องของการงานนะคะงานนี่ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่นาคทรงเพลงนะครับนาคทรงเพลงคืออะไรนะครับคืองานของคุณนั้นนะฮะโดยรวมแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ทั้งประจำและไม่ประจำนะครับงานของคุณจะดำเนินการนะครับไปอย่างเรื่อยๆแล้วมีความสุขในการทำงานคือคุณจะรู้สึกว่าสิ่งใดที่มันกำลังเป็นปัญหาสิ่งใดที่มันค้างคามาจากอดีตนะครับในเดือนกันยายนนี้จะได้รับการแก้ไขปัญหาที่ถูกวิธีและก็ที่ถูกต้องทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจมาอีกขั้นหนึ่งสำหรับบางท่านที่มีการทำผลงานต่างๆนะครับที่มีการแข่งขันผลงานนั่นนู่นนี่นะครับจะได้รับข่าวดีต่างๆนะครับในสิ่งที่คุณทำเอาง่ายๆว่าได้รับความ คำชมเชยได้รับการยอมรับนะครับในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณทุ่มเทลงไปแล้วนะนั่นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะเออทีนี้เรามาเจาะลึกกันเลยว่าสำหรับคนที่ทำงานเป็นงานประจำในช่วงนี้เป็นอย่างไรอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่างานจะค่อยๆเบาแล้วก็ค่อยๆราบรื่นมากขึ้นนะครับจนกระทั่งนะได้รับคำว่าประสบความสำเร็จในชีวิตการทำงานเลยก็เป็นได้นะครับอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือมีการอัพเงินเดือนอ่าหลังจากที่หลายๆคนก็มีการเหมือนกับ ถูกปรับลดเงินเดือนมาบางคนนะครับแต่เดือนนี้นะครับเดือนกันยาเป็นต้นไปมีโอกาสที่จะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม reform เหมือนเดิมนะครับนั่นเป็นโอกาสที่ดีเป็นสัญญาณเตือนแล้วนะฮะว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลง รูปแบบการทำงานแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับหลังจากที่เราหมด power ก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณ fresh คุณมี power ในการทำงานอีกครั้งหนึ่งอ่าถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าพึงพอใจอย่างหนึ่งเลยนะครับอ่ะแต่ทีนี้ นะคนที่ทำงานที่ไม่ได้ประจำนะฮะอาจจะเป็นเรื่องของงานค้างานขายใช่ไหมเอองานฟรีแลนซ์ต่างๆนะเดือนนี้ก็ยังเรื่อยๆนะครับยังเรื่อยๆคือเข้ามาออกไปเข้ามาก็สักพักหนึ่งก็ดีขึ้นสักพักหนึ่งก็เงียบสักพักหนึ่งก็ดีขึ้นคือมันจะอยู่อย่างเงี้ยนะฮะมันมันมันไม่ได้โดดเด่นมากสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าความมั่นคงแบบคงที่อ่าไม่ได้ขัดสนแล้วก็ไม่ได้ขาดแคลนนะฮะสำหรับคนที่ทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะในเดือนนี้ก็ถ้าหากว่าเราโปรโมทได้ก็อยากจะให้โปรโมทเพราะว่าคนที่ทำงานด้านเทคโนโลยีโปรโมทไม่ว่างานของคุณจะเกี่ยวกับงานค้างานขายถ้าหากว่าคุณวางการตลาดในออนไลน์นี่จะปังมากนะครับในเดือนนี้เพราะว่าอะไรก็ตามที่เราทำอยู่เนี่ยถ้าหากว่าเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทุกอย่างจะปัวนะคะหลังจากที่ขายไม่ได้มันก็จะขายได้ลองดูนะฮะมันเป็นสิ่งที่ นะเข้าถึงกับทุกๆคนนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการตลาดใช่ไหมครับทีนี้ในเรื่องการเงินนะครับมีไพ่นาคเพลินทาราแล้วก็เป็นไพ่นาคโศกาขึ้นมาหลายครั้งหลายคราวที่เราต้องแบกรับปัญหาแบกรับความทุกข์ให้กับคนอื่นเนื่องจากความสงสารนะคนวันอังคารเป็นคนที่ขี้สงสารแต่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 ข้อดีของคนวันอังคารก็คือว่าเราสงสารเขาก็จริงแต่เรามีเหตุผลเราดูซิว่ามัน reasonable หรือเปล่าในสิ่งที่เขาร้องขอกับเราเอาเป็นว่าอย่าเพิ่งไปให้ใครหยิบยืมเงินหรืออย่าเพิ่งไปเซ็นค้ำประกันสัญญาสินชงสินเชื่ออะไรกับใครเพราะบางครั้งมันไม่คุ้มนะครับในอนาคตของเรานะ ชาววันอังคารนี่อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินเก่าเงินจากงานประกันเงินจากเงินเก็บอะไรเงี้ยเหมือนกับบางครั้งเราเอาเงินเก็บเข้ามาใช้อ่ะหรือช่วงนี้มีนาคโศกาขึ้นมาระวังของหายของมีค่านะฮะใส่ทองอะไรก็อย่าเพิ่งใส่ไปข้างนอกนะคะทุกวันนี้ยิ่งมีข่าวไม่ค่อยดีใช่ไหมคะเออฉันรวยอย่างนี้ไม่ใช่นะคะพักก่อนเนาะเราต้องเซฟตัวเองความปลอดภัยต้องมาอันดับแรกเพราะความปลอดภัยเป็น ขั้นพื้นฐานเลยนะฮะเออความรวยนี่เป็นขั้นรองๆไปเลยนะในช่วงทุกวันนี้ใช่ไหมฮะเออความปลอดภัยเราต้องอยู่ดีกินดีเราต้องมีความสุขนะครับชีวิตของเราไปไหนมาไหนจะต้องมีเขาเรียกว่าความมั่นคงก่อนนะฮะเพราะว่าคนข้างหลังเราเขาจะได้สบายใจด้วยนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยในเรื่องทั่วไปนะครับหลังจากการงานการเงินแล้วก็จะเป็นเรื่องของความรักอ่าความรักคนโสดนี่เป็นไพ่นักบันดาลน้ำสวยนะแม่สวยจริงนะคนที่เกิดวันอังคารนะฮะมีเสน่ห์นะครับเมตตามหานิยมพูดจากับใครใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบนะครับมันก็จะมีเรื่องของคนที่ว่าเออเข้ามาคุยหลายคนจนทำให้เขาฉันรู้สึกว่าฉันเลือกไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะฉันเป็นคนสวยคนความสวยของฉันเป็นเหตุอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออจะเป็นเช่นนั้นมีนาคพระจันทร์บัวทองเข้ามานะครับอาจจะยังไม่ได้เจอรักแท้นะคุณแต่ว่า มันก็อยู่ในช่วงที่ว่าคุยเพื่อความสนุกกันได้แต่ว่าเราอะก็ต้องระมัดระวังใจของเราให้ดีแล้วกันเนาะอ่าเช่นนั้นนะคะอ่ะทีนี้เนี่ยคนที่มีคู่แล้วเป็นอย่างไรบ้างนาคผจญบัวทองหมายความว่าระวังปัญหาปากเสียงทะเลาะวิวาทกันไปไหนมาไหนไม่ค่อยได้นะตามหึงตามห่วงกันนะฮะเหมือนกับว่า ก็รักอ่ะก็เลยแสดงออกให้เห็นว่าฉันรักเธออะไรอย่างนี้นะครับแต่หารู้ไหมว่ามันจะทำให้คุณน่ะรู้สึกว่า รำคาญเข้าใจไหมเออนะฮะถ้าหากว่าเราแสดงออกถึงซึ่งความเหมือนกับแบบว่า เอ่อ รักมากเกินไปไหมอะไรเงี้ยเซาซีเขาอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเขารำคาญคุณท้ายที่สุดแล้วก็อาจจะเลิกลากันไปเลยก็ได้ในที่สุดนะครับอันนี้อยากจะให้ระมัดระวังให้ดีเนาะเพราะว่ามีไพ่นาคจำแลงเข้ามาด้วยคือยังไงอะเหนื่อยกับความคิดเหลือเกินนะฮะทำไงได้อะในเมื่อคนจะไปใช่ไหมเราก็ นะห้ามเขาไม่ได้อยู่ดีแม้ว่าเราจะรักเขามากเพียงใดแต่สุดท้ายเราขอเป็นคนที่เจ็บ เพื่อที่จะจบ ประมาณนั้นนะบางคนนี่ถ้าหากว่าถึงขั้นเลิกลากันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ฟีลลิ่งแบบว่าเออฉันแบบ นะฉันยอมรับในการตัดสินใจของคุณแล้วกันฉันจะไม่เข้าไปก้าวก่ายอะไรประมาณนี้นะฮะนี้ต้องต้องต้อง save เหตุผลก่อนอันดับแรกเลยคือเราต้องมีเหตุผลกับตัวเองก่อนว่าเออถ้าหากว่าเขามีฉันก็จะไม่ทนอะไรอย่างนี้นะคะเราจะต้องมี limit กับตัวเองเพราะว่าเราเป็นคนที่เลือกได้ว่าเราจะเลือกที่จะมีความสุขหรือมีความทุกข์นั่นเองเนาะทีนี้เนี่ยในเรื่องของสุขภาพร่างกายเนี่ยคนที่เกิดในวันอังคารนะวันอังคารอันดับแรกเลยนี่นาคผจญครุฑระวังของมีคมของร้อนนะคะของที่มันเป็นอุบัติเหตุอ่ะพูดถึงพูดถึงของมีคมก็จะเป็นการผ่าตัด ศัลยกรรมตกแต่งต่างๆคนวันอังคารจะไปฉีดหน้าเติมโบท็อกไหมฟิลเลอร์ไหมนะคะเออความสวยมันรอไม่ได้แต่ก็เลือกเลือกดีให้ดีหน่อยก็ได้นะคะแต่ถ้าหากว่าเลือกไม่ได้ทักมาหาแม่หมอนะคะแม่หมอมีสถานที่แนะนำนะคะเกี่ยวกับศัลยกรรมเนาะ เพื่อความปังนะคะโอเค นะฮะสุขภาพร่างกายต่อมาเป็นไพ่นาคสะดุ้งปวดแข้งปวดขานะฮะเออเขาเรียกว่าหักโหมตัวเองมากเกินไปกิโลกีฬาพวกนี้ถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็ safe นะคะเล่นเบาๆโยโค้งโยคะอะไรอย่างนี้นะคะไม่ใช่ไปต่อยมวยนะคะเออหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่เหมาะกับ อายุของเรานะคะอันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองกันไปเนาะก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงไปมากกว่านี้ก็อยากจะให้สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำทำดีแล้วทำดีต่อไปอย่าไปกังวลใจในเรื่องที่มันยังไม่เกิดขึ้นอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ขอให้มันผ่านไปนะคะอย่าไปรื้อฟื้นขึ้นมาทำให้เราปวดหัวนะคะโอเคก็สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่รับฟังหมอภูมิอยู่นะมีความสุขความเจริญนะมีความสุขทั้งกายและใจนะครับเนื่องในเทศกาลจตุรถีนี้ขอพรแห่งองค์พระพิฆเนศประทานพรให้ทุกคนทุกท่านนะครับพบผ่านแต่สิ่งที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีไปไหนมาไหนขอให้มีแต่คนรักคนเมตตาคนอุ้มชูคนอุดหนุนนะครับค้าขายก็มีแต่ความรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาอุปสรรคพยันตรายทั้งปวงก็ขอให้มาลายหายสิ้นไป นะครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ